เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะวันนี้ Honda Accord ครับปี 2000 รถยังสวยเลย เครื่องเกียร์ดี สีสันเงางาม อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างครับ โดยมากเป็นตามกันชนครับ โดยรวมแล้วยังเงายังโอเค รถไม่ค่อยได้ใช้ครับใช้น้อย สภาพเดิมๆ 27,000 บาทนั่นเอง ไปขับใช้งานกันแดดกันฝนได้สบายครับ จ่ายตลาดซื้อกับข้าวกับข้าวกลางคืนปลอดภัยหายห่วง ภายในเบาะหนังเดิมๆนะครับ ไม่ขาด เบาะด้านหน้ามีแตกรายงานบ้างครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ไปดูมาทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ